และท่ามกลางความพยายามในการกระชับความร่วมมือของสองชาติมหาอำนาจก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นภาพของหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนเพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจการเดินทางเยือนเอเชียแปซิฟิกนะครับโดยกัมพูชาเป็นหนึ่งในจุดหมายของการเดินทางเยือนของรัฐมนตรีต่างประเทศจีน ก็เพื่อยกระดับความร่วมมือในมิติต่างๆของทั้งสองประเทศให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาจีนได้ทุ่มเงินมหาศาลลงทุนในหลายโครงการในกัมพูชาเพื่อเชื่อมต่อระบบโครงสร้างพื้นฐานในโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือ BRI แต่โครงการที่กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดอยู่ในเวลานี้ก็คือการขุดคลองฟูนัน-เตโช เพื่อเปิดเส้นทางการคมนาคมทางน้ำจากกรุงพนมเปญมาออกที่อ่าวไทยครับคำถามก็คือแล้วทำไมโครงการที่น่าจะเป็นประโยชน์กลับสร้างความกังวลใจให้เวียดนามเป็นอย่างมากคุณทิพย์ตะวันธีรนัยพงษ์เปิดรายละเอียดของโครงการขุดคลองนี้ครับ
การเยือนกัมพูชา 3 วันของหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ทำให้หลายคนหันมาพูดถึงการขุดคลองฟูนัน-เตโช ในฐานะบททดสอบฝีมือด้านการต่างประเทศชิ้นแรกของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาหลังจากโครงการนี้เรียกเสียงท้วงติงจากฝั่งเวียดนามมาสักระยะหนึ่งแล้ว จีนจับมือกัมพูชาเตรียมขุดคลองฟูนัน-เตโชระยะทาง 180 กิโลเมตรด้วยงบประมาณในการก่อสร้าง 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 63,000 ล้านบาท โดยหากสร้างเสร็จคลองสายนี้จะกลายเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำสายแรกของกัมพูชาที่เชื่อมจากท่าเรือในกรุงพนมเปญไปยังจังหวัดแกบก่อนออกสู่อ่าวไทยโดยไม่ต้องผ่านแม่น้ำโขงเข้าเวียดนามเหมือนในปัจจุบัน คลองสายนี้เป็นแบบ2เลนกว้าง 100 เมตรลึก 5.4 เมตรและสามารถรับน้ำหนักเรือได้สูงสุด 3,000 ตัน ซึ่งจะช่วยให้กัมพูชามีอิสระในการขนส่งสินค้าเข้าออกประเทศ ลดการพึ่งพิงเวียดนามรวมไปถึงสร้างงานให้กับชาวกัมพูชาริมคลอง 5 ล้านคน เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและการเชื่อมต่อเส้นทางคมนาคมของประเทศ นับตั้งแต่ปี 2011 มีการขนส่งสินค้าผ่านเส้นทางคมนาคมทางน้ำระหว่างกัมพูชากับเวียดนามกว่า 30 ล้านตัน ดังนั้นการขุดคลองในกัมพูชาก็เท่ากับเวียดนามต้องสูญเสียรายได้ก้อนใหญ่และอิทธิพลเหนือเศรษฐกิจการค้าทางน้ำของกัมพูชาด้วย โดยฮุนมาเนตระบุว่าคลองฟูนัน-เตโช จะทำให้กัมพูชาไม่ต้องยืมจมูกของประเทศอื่นหายใจ นอกจากประโยชน์ในเชิงพาณิชย์แล้ว ข้อกังวลใจของเวียดนามอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือประเด็นด้านความมั่นคง หลังจากกลุ่มที่คัดค้านจำนวนหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าการที่จีนเข้ามาช่วยลงทุนขุดคลอง จีนก็อาจจะใช้คลองนี้เป็นเส้นทางเคลื่อนเรือรบเข้าประชิดพรมแดนเวียดนามได้ ซึ่งบางคนตั้งข้อสังเกตว่าความลึกของคลอง เพียงพอสำหรับเรือของกองทัพที่อาจจะเข้ามาจากอ่าวไทย ความเห็นนี้ถูกผู้นำกัมพูชาปัดตก และยืนยันว่ากัมพูชาจะไม่อนุญาตให้ประเทศใดก็ตาม มาใช้กัมพูชาเป็นฐานในการโจมตีประเทศอื่น โดยกัมพูชาจะเดินหน้าขุดคลองในช่วงปลายปีนี้ และคาดว่าจะสามารถใช้งานได้ภายในปี 2028